สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะเจ้าโอค่ะแน่นอนโอมีรถ1คันนะคะจะมารีวิวให้ลูกค้าทุกท่านชมค่ะวันนี้นะคะมาในรุ่นของ RANGER XLT นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ 902,000 บาทค่ะสำหรับเกียร์ manual นะคะคันนี้นะคะจะตกแต่งอะไรบ้างนะคะจะส่งมอบให้กับลูกค้าเดี๋ยวโอพาชมในคลิปเลยสำหรับคันสีดำที่อยู่ด้านข้างโอนะคะก็จะแต่งสไตล์เมกานั่นเองค่ะมีการยกให้ด้วยนะคะ2นิ้วนะคะสำหรับด้านหน้านะคะโอทำการเปลี่ยนกระจังหน้าให้กับลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะเราเปลี่ยนกระจังหน้าให้แบบเดียวกับ Raptor เลยนะคะเป็นสีดำด้านนะคะตัวหนังสือใส่ขีดแดงเข้าไปค่ะลูกค้าเห็นไหมคะสวยงามมากๆชิ้นงานของเราแข็งแรงนะคะลูกค้าไม่ได้ก้องแก๊งเลยนะคะแข็งแรงทนทานค่ะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดสีส้มแบบนี้เลยนะคะในส่วนของด้านบนค่ะที่อยู่ฝากระโปรงลูกค้าเห็นไหมคะคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกนะคะตัวนี้ตกแต่งเพิ่มเติมค่ะจะมีให้เลือกนะคะสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะแล้วก็สีดำนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะในส่วนของด้านหน้าอีกหนึ่งชิ้นนะคะที่โอแถมให้นะคะนั่นก็คือตัวครอบไฟหน้านั่นเองครอบไฟหน้าสีดำด้านสวยๆแบบนี้เลยนะคะเพิ่มลูกเล่นหรือว่าเพิ่มความเด่นให้กับไฟหน้าของลูกค้านั่นเองค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะโอก็มีการติดตั้งซุ้มล้อให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะตัวนี้นะคะเป็นซุ้มล้อสีดำด้านนะคะแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวแม็กและยางค่ะตัวนี้นะคะพิเศษมากๆเลยแล้วก็เท่สุดๆไปเลยนะคะเซตนี้นะคะเดิมทีแล้วนะคะรุ่น XLT ของเรานะคะจะมาพร้อมกับแม็กยางที่ขอบ17นะคะแต่คันนี้ค่ะโอเปลี่ยนให้ขอบ20เลย ในส่วนของแม็กค่ะโอมีให้เลือกเยอะมากๆหลายลายเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของ Offset ก็จะมีตั้งแต่-18 -24 หรือว่า-44 นั่นเองนะคะแต่คันนี้ก็ใส่เป็น-18 นั่นเองนะคะมาพร้อมกับยางค่ะ MT ยางตัวนี้เป็นยางที่ไว้ตะกุยโดยเฉพาะเลยนะคะเป็นยาง MT นะคะหน้ายางจะอยู่ที่33x 12.50 นั่นเองค่ะ ช่วงล่างนะคะทำการยกให้ด้วยนะคะ2นิ้วนั่นเองในส่วนของด้านข้างนะคะแน่นอนค่ะชุดครอบต่างๆนะคะโอก็ไม่ลืมนะคะที่จะติดตั้งไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะนั่นก็คือเบ้ารองมือรวมถึงที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะในส่วนของกันสาดนะคะติดตั้งของแท้ให้เลยนะคะตัวนี้เนาะแล้วก็พิเศษมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะด้านท้ายค่ะลูกค้าติดตั้งสติกเกอร์ไปด้วยค่ะตัวนี้จะเป็นรูปเสือนะคะลูกค้าจะมองเป็นเสือดำก็ได้นะคะแล้วก็ดวงตาของเสือเนี่ยจะเป็นสีเหลืองค่ะเด่นมากๆเลยนะคะจะอยู่ด้านท้ายทั้งสองฝั่งเลยนะคะอันนี้ก็เป็นเทคนิคลูกเล่นที่ลูกค้าอยากแต่งเพิ่มเติมนะคะทางเราจัดให้ได้หมดเลยเนาะในส่วนของตัว roll bar ค่ะด้านบนนะคะติดตั้งเพิ่มเติมนะคะแถมให้ลูกค้านะคะเป็น roll bar ของ Outlander นั่นเองนะคะทรงแขนยาวนะคะมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนด้วยนะคะในส่วนของตัวกันชนท้ายค่ะแน่นอนแล้วก็ติดตั้งด้วยนะคะเป็นของเหล็กถอดของเดิมออกนะคะแล้วก็ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กให้ด้วยนะคะมาพร้อมกับห่วงแดงค่ะ 2 ห่วงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพิเศษมากๆเลย ในตัวกันชนท้ายนะคะ ก็จะมีไฟถอยให้ด้วยค่ะนี่เลยเห็นไหมคะ เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ไฟตัวนี้จะติดแล้วก็สว่างมากๆเลยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ของแต่งของเราของแถมของเราที่จะแถมให้กับลูกค้านะคะ มีฝาท้ายด้วยนี่เลย เป็นฝาท้ายนะคะที่ติดตั้งเป็นตัวครอบเข้าไปค่ะ FORD นะคะสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือสีดำเงาสวยงามมากๆเลยนะคะ รวมถึงอะคริลิกค่ะ ด้านท้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็ติดตั้งให้พร้อมแล้วนะคะ นี่ด้วยนะคะ ไฟท้ายนั่นเองค่ะ ที่ครอบไฟท้ายเนาะอันนี้โอก็ติดตั้งให้นะคะ สวยงามมากๆ แล้วก็ไม่ลืมนะคะ ในส่วนของภายในค่ะ แน่นอนภายในนะคะ โอก็มีการติดตั้งเบาะหนังให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะอันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรีวิวรอบคันสำหรับรุ่น XLT นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถนะคะ แบบคันนี้หรือว่าแบบอื่นๆนะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ